ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Survival Island หนังระทึกขวัญชิงรักหักสวาทบนเกาะร้างของหนึ่งหญิงสองชาย เป็นเรื่องราวของสาวสวยสุดเซ็กซี่ขยี้เพศ ที่มาติดบนเกาะร้างกับผัวแก่ที่โคตรรวย แต่ดันมีหนุ่มหล่อแซ่บหุ่นล่ำมาติดที่เกาะนี้ด้วยอีกคน จนนำไปสู่เรื่องราวระทึกขวัญ สิบแปด บวกที่ทั้งสามต้องชิงรักหักสวาทกันบนเกาะร้าง แถมยังต้องไล่ล่าฆ่ากันเพื่อความอยู่รอด เรื่องราวจะสนุกเข้มข้นแค่ไหน ถ้าอยากรู้ไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำข้ามทะเลเพื่อเอาชีวิตรอด มาที่เกาะร้างแห่งนี้ เธอมีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ ย้อนกลับไปก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้ เธอมีสามีหนึ่งคน ค่อนข้างมีอายุแต่เขารวยมาก เขามีชื่อว่าแจ็ค ในวันหนึ่ง แจ็คได้ชวนเพื่อนของเขาไปออกเรือตกปลาที่กลางทะเล ส่วนผู้ชายคนนี้ชื่อว่ามานูเอล เป็นลูกเรือของกัปตัน ในเช้าวันต่อมาขณะที่แจ็คนั่งตกปลาอยู่ที่กลางทะเลบนเรือสุดหรู เรือก็เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง ทุกคนจึงลงไปที่เรือกู้ชีพ แต่ความโชคร้ายยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะเรือกู้ชีพถูกพายุโหมซัดกระหน่ำจนเรือกู้ชีพพลิกคว่ำ แต่ละคนก็ต่างดิ้นรนเพื่อหาทางเอาชีวิตรอด ส่วนเจเนเฟอร์ก็ว่ายน้ำข้ามทะเลจะมาถึงเกาะร้างแห่งนี้ ณ ปัจจุบัน ขณะที่เจเนเฟอร์กำลังนั่งอย่างคนสิ้นหวัง เธอก็ได้เจอกับมานูเอลที่มาติดอยู่บนเกาะร้างแห่งนี้เช่นกัน ทำให้เจเนเฟอร์ดีใจมากที่อย่างน้อย เธอก็ไม่ได้อยู่บนเกาะร้างแห่งนี้เพียงลำพัง ในเช้าวันต่อมา มานูเอลก็เริ่มออกหาอาหาร และโชคยังดีที่มานูเอลได้แว่นตาว่ายน้ำกับมีดพับติดตัวมาด้วย ทำให้มานูเอลสามารถหาหอยและหาปลาได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มสร้างที่พักและรองน้ำฝนไว้กินไว้ใช้ หลายวันผ่านไป ทั้งสองก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น จนก่อตัวกลายเป็นความรัก แต่ในวันหนึ่ง ขณะที่มานูเอลออกไปหาปลา เขาก็ได้เจอกับแจ็ค สามีของเจเนเฟอร์ นอนเกยอยู่บนโขดหิน และยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้น มานูเอลจึงรีบพาแจ็คกลับมาที่พัก เมื่อเจเนเฟอร์เห็นแจ็ค เธอก็ดีใจมาก และไม่คิดเลยว่าแจ็คจะยังมีชีวิตอยู่ ในเช้าวันต่อมา แจ็คก็ฟื้นคืนสติ แต่แจ็คก็เห็นว่าเจนนิเฟอร์กับมานูเอลนั้นสนิทสนมกันมาก แต่แจ็คก็เก็บความรู้สึกไว้ในใจ และแจ็คก็ยังโชคดีที่มีไฟแช็กติดตัวมาด้วย ทำให้เขาสามารถก่อกองไฟได้ ส่วนมานูเอลนั้นก็แอบชอบเจนนิเฟอร์อยู่ แต่เมื่อแจ็คโผล่เข้ามา ก็ทำให้เจนนิเฟอร์ให้ความสนใจแจ็คมากกว่าเขา ทำให้แจ็คกับมานูเอลไม่ชอบหน้ากันเท่าไหร่ มานูเอลจึงไปสร้างที่พักหลังใหม่ที่ห่างไปไม่ไกลกัน ในเวลาต่อมาแจ็คกับมานูเอลก็มีปากเสียงกันขึ้น เพราะแจ็คจะใช้ความร่ำรวยของตัวเอง สั่งให้มานูเอลทำทุกอย่างให้เขา มานูเอลจึงบอกว่า ในตอนนี้ต่อให้คุณมีเงินมากแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์ และเขาจะคอยดูว่าคนรวยจะใช้ชีวิตยังไงบนเกาะร้างแห่งนี้ ซึ่งทุกครั้งที่แจ็คกับมานูเอลทะเลาะกัน เจนนิเฟอร์ก็จะคอยห้าม และอยากให้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน แต่ก็ไม่เคยเป็นผลเลย และการทะเลาะกันครั้งนี้ก็รุนแรงพอสมควร ทำให้ทั้งสองแยกกันอยู่อย่างสิ้นเชิง ส่วนเจนนิเฟอร์ก็เลือกที่จะอยู่กับแจ็คสามีของเธอ หลังจากนั้นแจ็คก็เริ่มออกหาอาหาร แต่หาปลาก็ไม่ได้สักตัว กินปูก็ปูมีพิษ หาอาหารอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะความรวยของแจ็คทำให้เขาไม่เคยได้หาอาหารแบบนี้ แจ็คจึงไม่มีประสบการณ์ในการหาอาหาร ซึ่งต่างจากมานูเอล เขาล่องเรือตั้งแต่เด็กๆ และใช้ชีวิตอยู่กับทะเล การหาอาหารในทะเลจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมานูเอล ในขณะที่มานูเอลนั่งกินปลาอย่างอร่อย จู่ๆ เจนนิเฟอร์ก็เดินเข้ามา ซึ่งในตอนนั้นแจ็คยังคงหาปลาอยู่ในทะเล เจนนิเฟอร์ได้เข้ามาคุยกับมานูเอลว่า เธอขอกินปลาด้วยได้ไหม ตอนนี้เธอหิวมากเลย ด้วยความสงสาร มานูเอลจึงเอาปลามาให้เจนนิเฟอร์กิน ส่วนแจ็คเขาได้ไปเจอปลาจำนวนมากในแอ่งน้ำ แต่แจ็คก็ยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะจับปลาเหล่านั้น เจนนิเฟอร์เมื่อเธออิ่มแล้วเธอก็กลับมาที่พัก ส่วนแจ็คกลับมาพร้อมลูกปลาสองตัวที่เขาจับได้มาให้เจนนิเฟอร์กิน แต่แล้วแจ็คก็จับได้ว่าเจนนิเฟอร์ไปกินปลากับมานูเอล ทำให้แจ็คไม่พอใจเป็นอย่างมาก วันเวลาผ่านไป แจ็คกับมานูเอลก็ทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆ ในเช้าวันหนึ่ง แจ็คได้แอบเอาแว่นตาว่ายน้ำของมานูเอลไปใส่หาปลา เมื่อมานูเอลรู้เรื่อง เขาก็โกรธเป็นอย่างมาก มานูเอลจึงจะตามไปเอาแว่นตาว่ายน้ำที่แจ็คคืน แต่เจนนิเฟอร์ก็พยายามจะห้ามมานูเอลไว้ ด้วยความโกรธที่เจนนิเฟอร์ชอบเข้ามาห้าม มานูเอลจึงจับเจนนิเฟอร์กดลงที่ชายหาด แล้วมานูเอลก็เริ่มโซเดมาคอมเจนนิเฟอร์อย่างหิวกระหาย ส่วนเจนนิเฟอร์แรกๆก็ขัดขืน แต่พอโดนจุดสำคัญเข้า เธอก็อ่อนแรงทันที แล้วทั้งสองก็โซเดมาคอมกินตับกันแบบ outdoor ริมชายหาดกลางวันแสกๆอย่างหิวกระหายตายอดตายอยาก โดยไม่กลัวเม็ดทรายจะเข้าไปในซอกในหลืบเลย ส่วนไอ้แจ็คก็มัวแต่ดำน้ำหาปลาจนไม่รู้เลยว่าบนชายหาดไอ้มานูเอลกำลังวางไข่ใส่เจนนิเฟอร์ หลังจากที่แจ็คกลับมาจากหาปลาเขาก็เอาแว่นตาไปคืนมานูเอล แล้วรีบเอาปลาตัวใหญ่ที่เขาจับมาได้มาให้เจนนิเฟอร์ แต่แจ็คก็สังเกตเห็นว่าทำไมมานูเอลถึงไม่โกรธอะไรเลย ทั้งที่เขาเอาแว่นตาว่ายน้ำแอบไปใช้ พร้อมกับเจนนิเฟอร์ที่มีพิรุธจนแจ็คจับได้ แล้วแจ็คก็ได้รู้ว่าเจนนิเฟอร์แอบไปกินตับโซเดมาคอมกับมานูเอลบนชายหาด ในขณะที่เขาดำน้ำหาปลา แจ็คโกรธมากจึงได้ลากเจนนิเฟอร์ให้ไปอยู่กับมานูเอลซะ หลังจากนั้นแจ็คก็แยกตัวเองออกมาใช้ชีวิตคนเดียวทำแว่นตาดำน้ำด้วยขวดน้ำกับเศษแก้ว ในวันหนึ่ง ขณะที่แจ็คกำลังหาปลา แจ็คก็ได้เจอกับซากเรือ แจ็คจึงลากเรือนั้นขึ้นมาจากน้ำ เมื่อมานูเอลกับเจนนิเฟอร์เห็นเรือ พวกเขาก็รีบวิ่งมาหาแจ็ค แจ็คก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง เรือนี่มันเป็นของฉัน หลังจากนั้นแจ็คก็ซ่อมเรือจนเสร็จ และพร้อมออกเดินทางในรุ่งเช้า ในเช้าวันต่อมา มานูเอลเห็นแจ็คกำลังลงทะเลไปหาปลาโดยทิ้งเรือไว้ มานูเอลจึงรีบไปปลุกเจนนิเฟอร์และบอกว่าเราจะไปขโมยเรือของแจ็คเพื่อออกจากเกาะนี้ หลังจากนั้นมานูเอลกับเจนนิเฟอร์ก็รีบช่วยกันเอาเรือลงทะเล แล้วรีบออกเรือ เมื่อแจ็คเห็นเขาก็รีบวิ่งตาม แต่แท้จริงแล้วทั้งหมดนี้มันคือแผนของแจ็ค เมื่อเรือออกทะเลไปได้ไม่นาน เรือก็รั่วจนไปต่อไม่ไหว ส่วนแจ็คที่ยืนดูอยู่ เขาก็เผาที่พักของมานูเอลจนวอด เมื่อเจนนิเฟอร์กับมานูเอลว่ายน้ำลอยคอกลับมาที่เกาะร้าง แจ็คก็พุ่งไม้แหลมใส่กลางหลังของมานูเอล ทำให้มานูเอลได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะไม่มีแรงต่อสู้ เจนนิเฟอร์ก็พยายามช่วยมานูเอลจนทำให้มานูเอลวิ่งหนีไปได้ ส่วนเจนนิเฟอร์ก็ถูกแจ็คจับไว้เป็นตัวประกัน ในกลางดึก มานูเอลแอบเข้ามาช่วยเจนนิเฟอร์ แต่แล้วแจ็คก็เห็น และเกิดการปะทะกันขึ้น ทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่มานูเอลกับเจนนิเฟอร์จะหลบหนีไปได้ ในเช้าวันต่อมา แจ็คก็เริ่มออกไล่ล่าตามหามานูเอลกับเจนนิเฟอร์ จนในที่สุดก็เจอ แล้วแจ็คกับมานูเอลก็ได้เกิดการต่อสู้กันอีกครั้ง ในขณะที่มานูเอลพลาดท่าและกำลังจะถูกแทง เจนนิเฟอร์ก็กระโดดเข้ามาช่วย ในจังหวะนั้นมานูเอลได้ยกหินขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อจะทุ่มใส่แจ็ค แต่แล้วจู่ๆมานูเอลก็เกิดหน้ามืดแล้วหงายหลังไปเสียบกับไม้แหลมจนทะลุ และในที่สุดมานูเอลก็เสียชีวิต หลังจากนั้นเจนนิเฟอร์ก็ต้องใช้ชีวิตกับแจ็คเรื่อยมา วันเวลาก็ผ่านไปจนในเช้าของวันหนึ่ง ก็มีเรือแล่นเข้ามาที่เกาะร้างแห่งนี้ เพราะพวกเขาคิดว่าต้องมีคนติดอยู่ที่เกาะร้างแห่งนี้ เนื่องจากมีที่พักที่คนสร้างขึ้น แล้วพวกเขาก็ได้เจอกับเจนนิเฟอร์ที่นอนซุกอยู่ในเพิงพัก เมื่อเจนนิเฟอร์เห็นคนเหล่านั้น เธอก็ดีใจมากที่มีคนมาช่วยเธอออกจากเกาะร้างแห่งนี้สักที และก่อนที่เจนนิเฟอร์จะไป เธอก็ได้เอาไฟแช็กของแจ็คไปด้วย ในขณะที่เจนนิเฟอร์อยู่บนเรือ และเรือกำลังแล่นออกจากเกาะร้าง แจ็คที่กำลังดำน้ำหาปลาอยู่ก็โผล่ขึ้นมา แล้วเห็นว่าเจนนิเฟอร์อยู่บนเรือ แจ็คก็ดีใจมาก และแจ็คก็คิดว่าเจนนิเฟอร์จะบอกให้เขาหยุดเรือช่วย แต่เปล่าเลย เธอกลับนั่งมองเฉย และปล่อยให้เรือแล่นผ่านไป แล้วหนังก็จบครับ ก่อนจากกันไป คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆต้องติดอยู่ที่เกาะร้าง แต่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอาหารที่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด กับเลือกใครก็ได้มาอยู่ด้วยหนึ่งคน เพื่อนๆจะเลือกเอาอันไหน เพราะอะไร สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Love Spoil นะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ